เพื่อนถามว่าไปกินข้าวด้วยกันไหม ก็เราสามารถตอบได้ว่ายังไง 좋아해요 ได้ไหม ไม่ได้นะ เวลาให้นักเรียนสร้างประโยคนักเรียนทุกคนสับสนเรื่องนี้ 좋아요 กับ 좋아해요 ทุกคนดีกับชอบเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนเนาะคำว่าดีเป็นคำคุณศัพท์ แล้วคำว่าชอบเป็นคำกริยาใช่ไหมคะคำว่าดีเราใช้คำว่า 좋다 นะคะ 좋다 แล้วพันคุณศัพท์ 좋아요 แล้วคำว่าชอบเราใช้คำกริยา 좋아하다 แล้วพันกริยา 좋아해요 นะคะ อย่างเช่น ถ้าอยากจะพูดว่าประเทศเกาหลีดีมาก เราพูดว่า 한국 แล้ว 은 좋아요 한국은 너무 ก็คือมากๆหรือว่าเกินไป 한국은 너무 좋아요. 한국 진짜 좋아. แต่ว่าถ้าอยากจะพูดว่าฉันชอบประเทศเกาหลี แล้วเราเริ่มคำว่าฉัน 저는 저 แล้ว 는 ก็คือคำช่วยชี้เป็นประธาน แล้ว 한국 ก็คือเป็นกามใช่ไหม แล้ว 을 한국을 ก็คือคำช่วยชี้เป็นกาม มีตัวสะกดแล้วเราใช้คำว่า 을 한국을 แล้ว 좋아해요 นะคะ 저는 한국을 너무 좋아해요 นะคะ 저는 한국을 너무 좋아요 ก็ผิดถ้ามีกามก็เราต้องใช้คำว่า 좋아해요 อากาศดีมาก 날씨가 너무 แล้วใช้คำว่าอะไรนะ 좋아요 날씨가 너무 좋아요 오늘 기분이 너무 좋아요 นะคะ อันนี้ง่ายดี แต่นักเรียนสับสน ถ้าครูถามคุณชอบอะไรมากที่สุดในประเทศเกาหลี เราพูดว่า 한국에서 뭐가 제일 좋아요? แล้วก็เวลาสร้างประโยคพูดก่อนสิ่งที่นักเรียนคิดว่าดีที่สุดในประเทศเกาหลี แล้วคำช่วยชี้เป็นประธาน 김치찌개가 제일 좋아요. 한강이 제일 좋아요. ในกรณีนี้ถ้านักเรียนตอบว่า 김치찌개가 좋아해요 ไม่ได้นะคะ ผิด 김치찌개ชอบอะไรบางอย่างได้ไหม ไม่ได้เนาะ แต่ถ้าพูดว่า 저는 김치찌개를 제일 좋아해요 ก็โอเคถูกต้องนะคะ แต่อย่างเช่นนะ ถ้าคุณครูถามว่าคุณชอบกิมจิจิเกะไหม 네, 저는 김치찌개를 좋아해요 อันนี้ประโยคสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าในชีวิตประจำวันเราพูดว่า 네, 좋아해요 แค่นี้ แต่ว่าดูดีๆนะ 김치찌개 좋아해요 ไม่ค่ะ 아니요 안 좋아해요 ไม่ชอบค่ะ แล้วถ้าพูดว่า 저는 떡볶이가 좋아요 ในประโยคนี้ไม่มีกรรม แล้วเราต้องใช้คำว่า 좋아요 아니요 저는 떡볶이가 좋아요 นะคะ อย่างเช่น ถ้าครูถามว่า 한국 음식 뭐 좋아해요 ก็แปลว่าชอบอาหารเกาหลีอะไรใช่ไหม คำตอบก็มีสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งวิธีที่หนึ่งฉันชอบต๊อกบกกีมากที่สุด 저는 떡볶이를 제일 좋아해요 เห็นคำว่า를 를ก็คือช่วยชี้เป็นกรรม แล้วใช้คำกริยา좋아해요ถูกต้องแล้ว แล้วก็วิธีที่สอง 저는 떡볶이가 좋아요 สังเกตไหม 떡볶이แล้วค่ะนะคะ ช่วยชี้เป็นประธานนะคะ แล้วก็ใช้คำคุณศัพท์좋아요แต่ว่าถ้าพูด떡볶이가 좋아해요ไม่ได้ค่ะ ต่อไปอย่างเช่นเพื่อนถามว่าไปกินข้าวด้วยกันไหม 허니비 같이ด้วยกัน밥 먹으러 갈래요 ก็เราสามารถตอบได้ว่ายังไง 좋아해요ได้ไหม ไม่ได้นะ 좋아요ดีมาก 좋아요 좋아요นะคะ ไม่สับสนแล้วใช่ไหมคะ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้านะคะ